สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ขุนนางบุญบูนับร้อยจ้องฮ่องเต้ด้วยดวงตาแวววาว หนึ่งในนั้นยังมีดวงตาของกวนฉีกวงที่สว่างไสวที่สุด ขณะเดียวกันก็คล้ายจะมีเปลวไฟสองกองกำลังลุกไหม้ส่องแสงให้จิตใจอันชั่วร้ายของคนสว่างไสวหัวเสิงเจอไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรภาพเบื้องหน้าถึงปรากฏในตากระจ่างใส ดั่งน้ำใสในศาสตร์ฤดู และเงียบสงบของกวนซูอี้ขึ้นมาได้ เขาเกิดความรู้สึกบางอย่าง ที่ยากจะปิดบังซ่อนเร้น พางกุมขมับหัวเราะเสียงต่ำ เยี่ยม กวนฉีกวน ช่างยอดเยี่ยม ร้องเรียนตระกูลเย่ก่อน เพื่อป้องกันตนเองจากการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์ส่วนตัว บิดเบือนกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตน ต่อมาก็ร้องเรียนผู้ปกครอง นี่เป็นการบังคับให้เขาต้องตัดสินใจ เพราะสำนักตรวจการเนี้ยเขาเป็นผู้ก่อตั้งขึ้น ซ้ำยังเป็นคนมอบอำนาจและหน้าที่ให้ด้วยตนเอง หากแม้แต่เขายังเพิกเฉย ต่อถ้อยคำของหัวหน้าผู้ตรวจการ เช่นนั้นสำนักตรวจการที่เพิ่งก่อตั้ง ก็จะกลายเป็นสิ่งสมมุติและมิอาจดำรงอยู่ได้ ดังนั้นกล่าวได้ว่า กวนฉีกวงกำลังโยนกระเบื้องล่อหยกและเชือดไก่ให้ลิงดู ตนก็คือหยกก้อนนั้นแล้วก็ยังเป็นลิงตัวนั้นด้วย นับเป็นการสร้างผลงานและชื่อเสียงอย่างแท้จริง ไม่เกรงกลัวอำนาจอิทธิพลใด มีสติปัญญาล้ำเลิศและสร้างความมั่นคง ถึงตนจะคิดปกป้องตระกูลเย่อย่างไรก็ได้แต่ก้มหน้ายอมรับชะตากรรม ผู้ใดบอกว่ากวนฉีกวงหัวโบราณคำคลึ ไม่รู้จักการปฏิบัติตัวในการเข้าสังคม คนผู้นี้เห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งละเอียดรอบคอบ แผนการช่างลึกล้ำ มีหน้าตระกูลกวนถึงได้มีชื่อเสียงและน่าเคารพยำเกรง ที่แท้ก็เป็นเพราะคนในครอบครัวมีสติปัญญาเป็นเลิศเหตุใดสวรรค์ถึงได้ปฏิบัติต่อตระกูลกวนดีเป็นพิเศษ บุรุษได้รับปราณจากฟ้าดิน สตรีมีกลิ่นอายที่หล่อเลี้ยงด้วยภูเขาและสายน้ำ ทำให้คนเคารพเลื่อมใส ชื่นชอบอย่างยิ่ง หัวเสิงเจอสายหน้า แล้วก็สายหน้าอีกครั้ง ความเสียใจที่อยู่ลึกในใจ ผันพลั้งพลูออกมาอย่างไร้ที่สิ้นสุด ในปากเต็มไปด้วยรสชาติของความขมฝาดจนทำให้พูดอันใดไม่ออก เมื่อขุนนางใหญ่เห็นเขา เอาแต่ส่ายหน้าและยิ้มขมขื่น ไม่เอ่ยปากพูดอะไรก็พากันวิตกกังวลแทนกวนฉีกวง แม้ถ้อยคำที่เอ่ยออกจากปากของใต้เท้าเหล่านั้นจะน่ากลัวอยู่บ้าง แต่พฤติกรรมการสละชีวิตเพื่อความชอบธรรมและการชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดเพื่อจะได้แก้ไขปรับปรุงของเขาเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากคิดอยากจะทำแต่ยังไม่กล้าอาศัยเพียงจุดนี้จุดเดียวก็เรียกได้ว่าเป็นผู้นำของแวดวงการประพันธ์ในปัจจุบันได้แล้วและยังเป็นแบบอย่างของคุณนางบุญบูทั้งหลายอีกด้วย กวนอินชีเห็นว่าฮ่องเต้ไม่ได้เอ่ยอะไรอยู่นานจึงลุกขึ้นยืนตัดสินใจจะร่วมเผชิญชะตากรรมพร้อมบิดา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตกลงกันว่าจะเลือกเส้นทางของตนเอง แต่ในเวลานี้การร้องเรียนตระกูลเย่และฮ่องเต้คือความทุ่มเทของพวกเขา เป็นการแสดงถึงความเคารพต่อผู้ปกครองผู้เรืองนามและรอบรู้ แม้พ่ายแพ้และต้องตายก็นับว่าคุ้มค่า จะไม่เคืองแค้นและเสียใจใดๆในที่สุดฮั่วเซิงเจ๋อก็กลืนความฝาดเฝื่อนในปากลงไปถอนหายใจเอ่ยว่าหากคนนำทองแดงมาทำเป็นคันช่องก็จะสามารถส่องดูการแต่งกายได้หากนำอดีตมาเป็นคันช่องก็จะรับรู้ได้ถึงความรุ่งเรืองและล่มสลายของยุคสมัย หากนำคนมาเป็นคันช่องก็จะส่องให้เห็นถึงความสำเร็จและความผิดพลาดของคน ท่านหัวหน้าผู้ตรวจการนับเป็นคันช่องที่ใสสะอาดที่แขวนสูงอยู่ในใจของเรา เพื่อส่องการกระทำถูกผิดของเราแล้วแก้ไขส่วนที่ผิดพลาด ขณะเอ่ยก็สาวเท้าลงบันไดจากนั้นโค้งคำนับกวนฉีกวง วันนั้นที่สวนผู้ถีได้เลือกผู้อาวุโสกวนเป็นราชครูความรู้สึกในตอนนั้นและยามนี้ข้ายังรู้สึกว่าโชคดีมากที่มีท่านราชครูที่มีคุณธรรมสูงส่งเช่นนี้จะกลัดกลุ้มไปใหญ่ว่าราชสำนักจะไม่โปร่งใส และจะไม่เปิดโอกาสให้ราษฎรได้เสนอความคิดเห็นอย่างกว้างขวางเราใช้หูฟังและจดจำไว้ในใจ ปกครองบ้านเมืองแล้วทำให้แผ่นดินสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง เรายินดีร่วมแรงร่วมใจกับท่านราชครูและขุนนางทั้งหลายช่วยกันบริหารตาเวย เอ่ยจบก็คารวะสามครั้งกล่าวด้วยความนอบน้อมและจริงใจว่า ขอบคุณท่านราชครูที่มีเมตตาอบรมสั่งสอน เราซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับคดีของใต้เท้าเย่เราจะตรวจสอบอย่างเข้มงวดและจัดการให้ถึงที่สุดไม่มีทางปัดความรับผิดชอบนิ่งดูดายและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์ส่วนตน บิดเบือนกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตนเป็นแน่ ส่วนเราจะเขียนราชโองการสำนึกผิดเพื่อหวนกลับมาคิดใคร่ครวญและตรวจสอบการกระทำของตนเอง แม้เรื่องนี้ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องเขียนราชโองการสำนึกผิด เพราะฮ่องเต้เต็มใจยอมรับความผิดนับเป็นการประนีประนอมและอ่อนข้อใหญ่หลวงที่สุดแล้ว และยังแสดงออกถึงความเคารพต่อหัวหน้าผู้ตรวจการด้วย สำนักตรวจการได้จุดไฟกองแรกอย่างเอิกเกริกทำให้ขุนนางบุญบูทั้งหลายย้อนกลับมาพิจารณาตนเองและเกิดความเคารพยำเกรงอย่างยิ่ง กวนฉีกวงและกวนอินฉีเดิมทีเข้าใจว่าฮ่องเต้จะไม่พอใจไม่มากก็น้อย แต่เมื่อมองอย่างละเอียดกลับพบว่าพระองค์รู้สึกผิดจริงๆ ในแววตาไม่มีความคับแค้นใจ กลับเต็มไปด้วยความชื่นชมอย่างจริงใจ มีฮ่องเต้ที่ปรีชาสามารถเช่นนี้ จะกลัดกุมไปใหญ่ว่าต้าเว่ยจะไม่เจริญรุ่งเรือง คนทั้งสองรีบคุกเข่าก้มหัว ขอบพระทัยในความเมตตาของฮ่องเต้ ขอบตาแดงเรือ หัวเสิงเจ๋อรีบเข้าไปประคองพวกเขาลุกขึ้น แล้วเอ่ยปลอบใจด้วยถ้อยคำอ่อนโยนอีกสองสามประโยค บรรยากาศอันตึงเครียด ถูกแทนที่ด้วยความปองดองสมานฉันท์ของฮ่องเต้และขุนนาง จากนั้นก็หารือราชกิจอีกไม่กี่เรื่องแล้ว ถึงค่อยประกาศเลิกประชุม ฮ่องเต้รั้งสองพ่อลูกตระกูลกวนให้อยู่ต่อเพื่อกินอาหารด้วยกัน ส่วนคนอื่นๆแยกย้ายกลับไปทำงานของตน โดยไม่ต้องบอก เมื่อเดินออกมาจากตำหนักเฉิงเต๋อ อย่าว่าแต่ขุนนางบุญบูทั้งหลายที่เข้ามาคำนับเลย แม้แต่เชื้อพระวงศ์ที่มีสายตาเฉียบคม มีความสามารถในการแยกแยะ ก็ยังมีท่าทางเคารพยำเกรง ท่ามกลางเสียงร้อง ท่านหัวหน้าผู้ตรวจการค่อยๆเดินนะครับ เมื่อสองพ่อลูกเดินมาถึงตำหนักเว่ยหยาง รอไม่นานก็ถูกพาเข้าไปในตำหนัก หัวเสิงเจ๋อได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดลำลองเรียบร้อยแล้ว และกำลังนั่งตัวตรงจัดชุดอยู่บนโต๊ะ มีอาหารสามอย่างที่ยังมีไอร้อนกุ่น ขันทีวางอ่างน้ำ ผ้าขนหนู และสิ่งของอื่นๆเตรียมไว้อย่างละเอียดรอบคอบ เพื่อให้ทั้งสองคนหวีผมล้างหน้า ท่านราชครูเชิญนั่ง ท่านเจ้ากรมพิธีการเชิญนั่ง หัวเสิงเจ๋อผายมือเชื้อเชิญด้วยท่าทางเป็นกันเอง ไม่ต้องมากพิธี เชิญทำตัวตามสบายเสมือนบ้านของตนเองเถิด แม้แต่จะพูดกวนฉีกวงและกวนอิ่นฉียังมิกล้า จึงถวายบังคมอย่างเคารพนบนอบก่อนนั่งลง ฮั่วเซิงเจ๋อเป็นฝ่ายขยับตะเกียบก่อน คนทั้งสองถึงเริ่มกินอย่างสง่างาม กริยาท่าทางไม่แข็งกร้าวจนดูเย่อหยิ่ง แต่ก็ไม่อ่อนน้อมเกินควรจนดูต้อยต่ำ สีหน้าเรียบเฉยไม่สะทกสะท้าน ลักษณะท่าทางต่างๆยิ่งทำให้ฮั่วเซิงเจ๋อพอใจ เราพึงได้สัมผัสวัฒนธรรมของจงหยวนไม่นาน ความรู้จึงจำกัด ทุกครั้งที่เห็นฎีกาที่ท่านราชครูและท่านเจ้ากรมพิธีการถวาย จะต้องถูกสะกดด้วยตัวอักษรที่เขียนได้อย่างทรงพลัง ทว่าอ่อนช้อย คิดอยากจะฝึกฝนตนเอง แต่กลับจับประเด็นสำคัญไม่ได้ หลังจากนี้ยังอยากเชิญท่านทั้งสองมาชี้แนะให้มากๆ เขาครุ่นคิดอยู่นานมากถึงเริ่มหัวข้อสนทนาอย่างช้าๆ กวนฉีกวงมีนิสัยตรงไปตรงมารีบกล่าวว่า ฝ่าบาทตัดชมเกินไปแล้วพะยะค่ะ ลายมือของกระหม่อมไม่นับว่ายอดเยี่ยม เทียบกับหลานสาวของกระหม่อมแล้วยังด้อยกว่าหลายขุม ข้อมือของกระหม่อมได้รับบาดเจ็บ โรคเก่ายากจะรักษาให้หายได้ แม้หลายเส้นจะสมบูรณ์แต่กลับขาดพลัง หลานสาวของกระหม่อมเริ่มฝึกคัดตัวอักษร โดยแบกรับน้ำหนักไปด้วยตั้งแต่อายุ3 ขวบ บวกกับมีความเฉลียวฉลาดล้ำเลิศ และพรสวรรค์ที่สวรรค์ประทานให้ ทำให้มีฝีมือสูงส่งตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่ใช่ว่ากระหม่อมคุยโตโอ้อวด หากเทียบกับนักปราชญ์ผู้รอบรู้ในปัจจุบันนี้ หลานสาวของกระหม่อมก็ไม่ได้ด้อยกว่าสักนิดพะยะค่ะ อายุ3 ขวบก็ฝึกคัดอักษรโดยแบกรับน้ำหนักไปด้วยแล้วหรือ ฝึกอย่างไรหรือ แววตาของฮั่วเซิงเจ๋อทอประกายเล็กน้อย น้ำเสียงแหบอยู่หลายส่วน กวนฉีกวงเข้าใจว่าเขาสนใจฝึกเขียนตัวอักษร จึงเล่าถึงวิธีที่เขาฝึกหลานสาวอย่างละเอียด อย่างเรื่องมัดถุงทรายไว้ที่ข้อมือ แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นเหล็กตะกั่ว จากนั้นก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันตอนเช้าจะอ่านหนังสือ100 รอบ แล้วเขียนจากความทรงจำ1,000 ครั้ง พานางออกเดินทางท่องเที่ยวไปตามแคว้นต่างๆ ชื่นชมวิวทิวทัศน์ สภาพความเป็นอยู่ของราษฎร เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง และสภาพจิตใจให้เข้มแข็ง ขณะฟังในหัวของฮั่วเซิงเจ๋อปรากฏภาพที่เหมือนจริงมากขึ้นภาพหนึ่ง ภาพคุณหนูน้อยผู้งดงามนางหนึ่งกำลังฝึกเขียนจากความทรงจำแล้วร่ำไห้ไปด้วย ทำท่าทางส่ายหัวไปมาขณะท่องโคลงกล นางฝึกฝนอย่างยากลำบากท่ามกลางพายุทราย และเติบโตขึ้นท่ามกลางดวงอาทิตย์ที่เจิดจ้า ใบหน้าอ่อนเยาว์น่ารักและก้าวผมแกละ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นใบหน้างดงามชวนตะลึง ทำให้หัวใจของเขาเต้นโครมคราม ต่อมาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง เมื่อเขาคืนสติกลับมาจิตใจก็ยากจะสงบ รอยยิ้มที่ติดอยู่มุมปากพลันเรือนหาย ถึงอย่างไรคนทั้งสองที่อยู่ตรงหน้าคือคนในครอบครัวของกวนซูอี้ ทั้งยังเป็นคนที่เขาไว้วางใจ มิอาจจะเมินเฉยได้จักต้องรับมืออย่างดีหล่อให้กวนฉีกวงพูดจบเขาก็ฝืนยิ้มกล่าวว่าหรือลายมือของฮูหยินยอดเยี่ยมกว่าของท่านเจ้ากรมพิธีการด้วยเขาเป็นคนใจร้อนหุนหันพลันแล่นตัวหนังสือจึงธรรมดายังสู้กระหม่อมไม่ได้จะไปเทียบกับอีอีได้อย่างไรพะยะค่ะ กวนฉีกวงเจ็บใจที่ไม่อาจหลอมเหล็กให้กลายเป็นเหล็กกล้าได้ ในใจอดบ่นพึมพำประโยคหนึ่งไม่ได้ ไฉนฝ่าบาทเอาแต่เรียกอีอีว่าหูหยินเล่ากับทรงคุ้นเคยสนิทสนมกันมาก กวนอิ่นฉีคลี่ยิ้มมิกล้าเอ่ยปากพูดตามใจชอบพอจะได้ไม่ถูกบิดาโจมตี ฮั่วเซิงเจอหัวเราะเสียงดังชอบใจที่สามารถพูดคุยถึงกวนซูอี้ได้อย่างแนบเนียนทำให้ได้ยินเรื่องที่น่าสนใจและเรื่องน่าอับอายมากมาย ความเจ็บปวดที่ซ่อนเร้นอยู่เมื่อครู่จึงค่อยๆจางหายไป แล้วเปลี่ยนเป็นความพอใจและมีความสุข กินอาหารเสร็จแล้วฮองเต้และขุนนางก็มีความรู้สึกบางอย่างที่ยังติดค้างในใจ แต่เมื่อเห็นว่าสายแล้วและยังมีงานที่ต้องทำจึงขอตัวอำลา ขณะที่กวนอินฉีกำลังจะจากไป จู่ๆก็เอ่ยขึ้นมาว่าขอบังอาจทูลถามฝ่าบาท ภายในตำหนักจุดกำยานอะไรหรือพะยะค่ะกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากฮั่วเซิงเจ๋อเอ่ยว่าไม่รู้ว่าจุดอะไรเล่าเกิดในกองทัพไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ปายฟูรีบตอบว่ากราบทูลฝ่าบาทและเรียนใต้เท้ากวงเป็นกำยานกุ้ยเซียงที่หวินโจส่งมาเป็นเครื่องบรรณาการ ถ้าใต้เท้าชอบบ่าวจะให้คนไปเตรียมให้ท่านหนึ่งตลับ กวนอิ่นฉีไม่ปฏิเสธเมื่อรับของขวัญมาแล้วก็เดินตามกวนฉีกวงออกไป ฮั่วเซิงเจ๋อถอนหายใจอย่างโล่งอกหยิบกระดาษเจียเฉียนจือออกมาจากช่องลับสูดดมใกล้ๆกล่าวว่า แม้เสียงเฉียไห่จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแต่ก็หอมยาวนานและถึงจะนำของใช้ต่างๆมาปกปิดก็ดูจะไร้ประโยชน์เหมือนกับคนผู้นั้นยิ่งมิกล้าคิดกลับยิ่งแทรกซึมเข้ามาในหัวใจของเราภายในตำหนักการเฉียนเย่เจิ้นนอนอยู่บนเตียงใบหน้าซีดขาวริมฝีปากแห้งแตก หากไม่ใช่ทรวงอกยังขยับขึ้นลงอยู่คงคล้ายเป็นศพหนึ่ง นางกำนันสองนางคุกเข่าเฝ้าอยู่ข้างเตียงตลอดเวลา เกรงว่าหากละสายตาไปเพียงแวบเดียว เย่เจียหวีอาจถึงแก่กรรมได้ จากนั้นไม่นานหยงเหอยกชามยาเข้ามา กล่าวเสียงเบาว่าพระสนมท่านตื่นได้แล้ว สมควรดื่มยาได้แล้วเพคะ เย่เจิ้นค่อยๆลืมตาขึ้นมา แววตาไร้ประกาย มองผ้าม่านเตียงอย่างเหม่อลอย ผ่านไปครู่หนึ่งถึงคิดออกว่าเป็นเวลาใด และสถานที่ใด นางกำนันประคองนางขึ้นมา นางฝืนลุกขึ้นนั่ง กระแอมไอแล้วกล่าวว่า วันนี้ฮ่องเต้เสด็จมาส่งเยี่ยมข้าบ้างหรือไม่ วันหนึ่งนางนอนหมดสติไป8ชั่วยาม เกรงว่าจะพลาดโอกาสไม่ได้เจอคนผู้นั้น สีหน้าของหยงเหอเศร้าหมองเล็กน้อย กล่าวอย่างระมัดระวังว่าทูลพระสนมฮ่องเต้มีราชกิจรัฐองค์ ยังไม่ทรงมีเวลาว่างเพคะ แต่หม่อมฉันกราบทูลว่าพระอาการประชวรของท่านดีขึ้นบ้างแล้ว คิดว่าเมื่อเสร็จราชกิจแล้วฮ่องเต้ก็คงจะเสด็จมาเพคะ จริงหรือ เย่เจิ้นยิ้มอย่างขื่นขม ตอนที่ข้าหมดทางเยียวยารักษา พระองค์ยังไม่เสด็จมา ในเมื่ออาการดีขึ้นแล้วก็คงจะไม่มาเช่นกัน หยงเหอจะไม่ต้องพูดปลอบใจข้าหรอก กล่าวถึงตรงนี้นางก็โบกมือไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป แล้วกล่าวต่อว่า ยามนี้ในที่สุดข้าก็เข้าใจแล้วว่าน้ำหนักของข้าในพระทัยของพระองค์มีเท่าใด เวลา7 ปีอย่างน้อย ก็สมควรหลงเหลือความห่วงใยบ้าง พระองค์ทรงดีเสียเหลือเกิน ตรัสว่าจะหักหน้าก็หักหน้า ช่างเป็นกษัตริย์ที่แล้งน้ำพระทัยเสียจริงๆ ข้าอุตส่าห์สละชีวิตเพื่อปกป้องพระองค์ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องถูกหรือผิดกันแน่ พระสนมท่านอย่าทรงดำริอะไรฟุ้งซ่านเลยเพคะ สิ่งสำคัญในเวลานี้คือต้องรีบบำรุงพระวรกายเพคะ หยงเหอหันซ้ายแลขวาเห็นว่าไม่มีคน จึงล้วงยาลูกกรสีแดงเม็ดหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อ แล้วยัดใส่มือเจ้านาย เย่เจิ้นกำเอาไว้ ระหว่างก้มหน้าไอก็กลืนมันลงไป จากนั้นยกชามยาขึ้นมาจิบอึกเล็กๆ รอให้เจ้านายกินยาแล้ว หยงเหอกล่าวเสียงต่ำว่า พระสนม ท่านยังไม่สมควรสิ้นหวังเพคะ ยังทรงมีโอกาสพลิกฟื้น ยามนี้ฮ่องเต้ยังไม่ทรงมีรัชทายาท หากท่านชิงให้กำเนิดพระโอรสองค์โตก่อน ตระกูลเย่ก็จะสามารถฟื้นตัวได้ เรื่องเร่งด่วนในยามนี้คือเตรียมตัวตั้งครรภ์หล่อให้พระวรกายขับยาพิษออกมาหมดแล้ว บ่าวจะไปปรุงยาสำหรับบำรุงมดลูกมาหลายๆเทียบ ให้ท่านดื่มทุกวัน ไม่ถึง2 เดือนก็สามารถร่วมราตรีวสันต์ได้แล้วเพคะ เย่เจินดื่มยาอึกสุดท้ายแล้วกล่าวอย่างจนปัญญาว่า ฮ่องเต้ไม่เคยทรงแตะต้องข้าแล้วข้าจะตั้งครรภ์ได้อย่างไรเล่า พระสนมท่านยังไม่เคยทรงร่วมราตรีวสันต์หรือเพคะหยงเหอเกือบทำชามยาแตก นางรู้เพียงว่าฮ่องเต้ไม่เคยค้างคืนที่ตำหนักการเฉียน และไม่เคยค้างคืนที่ตำหนักอื่นด้วย ตอนกลางวันมักจะเสด็จมาบ่อยครั้ง บางครั้งยังไล่คนออกไปหมด แล้วพูดคุยกับพระสนมอยู่ในตำหนัก นานถึง 2-3 เคอหรือนานเป็นครึ่งค่อนวัน คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทำอะไรเลย ภายใต้สายตาสงสัยของนางกำนัลคนสนิท ในที่สุดเย่เจิ้นก็เปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ และยังเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุดออกมา ข้ากับฮ่องเต้ยังไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางกายกันมาก่อน ยังจำวันที่ท่านโหได้รับสมรสพระราชทาน แล้วฮ่องเต้ทรงตบหลังมือของข้าเบาๆได้หรือไม่7 ปีมานี้นั่นเป็นครั้งแรกที่พระองค์ทรงแตะต้องตัวข้าหยงเหอมิกล้าถามให้มากความ กังวลว่าตนเองจะมิอาจเก็บความลับที่ยิ่งใหญ่เพียงนี้เอาไว้ได้ เดิมทีนางเข้าใจว่าพระสนมสามารถเข้าวังหลังได้อย่างราบรื่น และได้รับตำแหน่งสูงศักดิ์ถึงเพียงนี้ สมควรจะมัดใจของฮ่องเต้ได้ถึงจะถูกต้อง ที่แท้คนผู้นั้นกลับไม่เคยแตะต้องนางแม้แต่ครั้งเดียว สาเหตุที่หลายปีมานี้ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี เป็นเพราะบุญคุณที่ช่วยชีวิตเท่านั้น เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็อยากมากเลยเนาะสำหรับยายเย่เจิ้นนะคะ อยากที่จะให้ฮ่องเต้มาแตะเนื้อต้องตัวให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่า 7 ปีเนี่ยก็แค่แหมเอามือมาตบที่หลังมือนางเบาๆนิดเดียวปลอบใจนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ ส่วนฮ่องเต้ของพวกเราก็คิดถึงนางเอกไปเรื่อยๆค่ะ โบไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ